นีเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ มีคนร้ายบุกเดี่ยวไปชิงทองทำทีว่าจะมาส่งเอกสารถือซองสีน้ำตาลมานะ สักพักคุณผู้ชมเดินเข้าไปในร้าน พร้อมกับซองสีน้ำตาล ทางด้านของพนักงานก็เปิดร้านให้เลยนะ เปิดประตูให้เลย แล้วก็เดินดุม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 เข้าไป หลังจากนั้นเอาซองสีน้ำตาลออกมา วางไว้หน้าเคาน์เตอร์ ตึ้ง ปรากฏว่าสิ่งที่ชักออกมาเป็นปืนนะคะ แล้วก็มาขู่พนักงาน หลังจากนั้นพนักงานแตกตื่นตกใจทำอะไรไม่ถูก คนร้ายเนี่ยเอาทองไปได้ทั้งหมด 13 บาทค่ะ
อืม
นี่นะคะคุณผู้ชม
โอ้ย โอ้อ้าวนี่ฮะ
เอาปืนออกมาแล้วขู่แล้ว
โอ้ โอ้โอ้
พนักงานตกใจทำอะไรไม่ถูก แต่ลักษณะของร้านตรงนี้เนี่ยเขาไม่มีลูกกรง
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคนร้ายเนี่ยก็เลยเข้ามาก่อเหตุได้ง่ายนะ หลังจากนั้นสังเกตว่าพนักงานเนี่ยพยายามที่จะหลบเข้าไปตรงบริเวณช่องนิรภัย
ครับ
คนร้ายก็ ไม่รีรอคุณผู้ชม บังคับให้พนักงานเนี่ยเอาทองออกมา
อืม
หลังจากนั้นได้ทองไปทั้งหมด 13 บาท 13 บาทนี่ก็ประมาณเกือบครึ่งล้านแล้ว
อืม
เอาไปแล้วก็หลบหนีไปได้ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะ เกิดขึ้นที่ร้านทองอยู่ริมถนนแถวริมถนนสวัยประชาราษฎร์ค่ะ ในอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี โอ้
อื้อฮือ
พนักงานก็คือทำอะไรไม่ถูกแล้วตอนนั้นตกใจกลัวเลย
อ๋อ
ทางด้านของพนักงานหน้าเคาน์เตอร์ที่อยู่ในเหตุการณ์ชื่อว่าคุณสุภารักษ์ค่ะ บอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยไม่มีลูกค้าในร้านนะ แต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาอ้างแบบนี้ว่าเขามาส่งเอกสาร ตัวเธอก็ไม่ได้คิดอะไร แต่จริงๆ ปกติหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตนะว่าถ้าเกิดว่าคนที่จะเข้ามาในร้านทองสวมหมวกกันน็อกแบบนี้เขาก็ไม่ให้เข้านะ
เขาจะไม่ให้เข้าหรือเปล่า
อืม
แต่คิดว่าเธอน่าจะไม่ได้เอะใจก็เลยเดินเข้าไปในก็เลยเปิดประตูให้คนร้ายเนี่ยเดินเข้ามาในร้านแบบนี้ฟังเสียงคุณสุภารักษ์ค่ะ
บอกว่าเขามาส่งเอกสาร
อืม
ค่ะ
แล้วก็จากนั้นยังไงต่อครับ
จากนั้นก็บอกว่าให้ข่มขู่เราให้หยิบทองให้แต่เราไม่ได้หยิบอะค่ะ
อืม
อือฮึ
เขาก็เลยบอกว่าถ้าไม่หยิบเราจะยิง
อืมแล้วเราเห็นอาวุธเห็นอะไรไหม
มันมาปึ๊บพอมาถึงตลาดอีกทีมันเลี้ยวย้อนเข้า
ก็
นะ
มา
ควักปืนออกมา
ควักปืนมาเลยปืนสีอะไร
ควัก ปืนออกมา
สีดำนะ อืม
เขาเอามาวางไว้ตรงไหนอะ
ก็หน้าเคาน์เตอร์
มาวางไว้ตรงหน้าเคาน์เตอร์เลย
หน้า
แล้ววันนี้เราก็เข้าไปพูดคุยกับทางผู้จัดการของร้าน เขาก็ยืนยันนะฮะว่าตอนแรกเนี่ยประตูมันล็อกอยู่แล้ว
ค่ะ
และจะมีติดป้ายชัดว่าถ้าสวมหมวกกันน็อกสวมหน้ากากอนามัยไม่ให้เข้าแต่ด้วยความที่มันตีเนียนไง
อืม อ๋อมันเอาเอกสาร
ว่า เป็นคนส่งเอกสารเอาเอกสารมาส่งครับก็เลยกดเปิดประตูล็อกเพื่อให้เขาเข้ามาเพราะคิดว่าเป็นเหมือน messenger
ซองๆ อ๋ อ อื ม
มันก็เลยเข้ามาได้แล้วใครจะไปคิดว่าไอ้ซองเอกสารสีน้ำตาลข้างในเป็นปืนแต่ที่คน
ค่ะ
กังขาก็คือเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วเนี่ยร้านทองแห่งนี้ที่เดียวกันเคยถูกโจรตอนนั้นใส่เสื้อกล้ามด้วยนะเสื้อกล้ามสีขาว
อืม อ๋อนี่ไง
ใช้มีดเข้ามาแล้วจี้ชิงทอง ลักษณะด้านในเหมือนกันเลยคือ ไม่มีลูกกรงเหล็ก มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นว่า 2 ปีที่แล้วเคยถูกจี้ชิงทอง ทำไมผ่านมา 2 ปี ไม่ติดลูกกรงเพื่อป้องกันเพื่อให้มันแน่นหนามากกว่านี้ คือกลายเป็นว่ามันก็เกิดคำถามขึ้นตัวโตๆนะฮะว่าคือ มันควรจะป้องกันได้ดีกว่านี้หรือไม่